ต่อไปก็มาถึงกลุ่มลัคนาราศีธาตุน้ำ อันประกอบไปด้วยลัคนาราศี กรกฎต้นธาตุน้ำ ลัคนาราศี พิจิกกลางธาตุน้ำและลัคนาราศีมีนปลายธาตุน้ำนะ เริ่มที่ลัคนาราศีกรกฎก่อนเลย นะ ลัคนาราศีกรกฎนะครับลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังมิถุนายนจะเป็นอย่างไรตั้งใจฟังนะ นะฮะคุณอะไรเนี่ยเขาอ่านว่าอะไรฮะนวลไนท์เหรออ่านผิดอีกแล้วผมเนี่ยนวลไนท์เหรออ่านผิดหรือเปล่าวะ ไปเปลี่ยนชื่อเขาแน่เลย โอ้ยเวทนาตัวเองจริงชอบอ่านชื่อคนผิดเนี่ย นะ ลัคนาราศีกรกฎ นะครับอ๋ออ่านถูกด้วยเหรอตายดีใจเว้ยอ่านถูกในรอบ หลายเดือนที่ผ่านมา เขาชื่อนวลไนท์จริงๆด้วยผมก็ว่ามีเหรอคนชื่อเก๋ขนาดนี้นวลไนท์ชื่อนวลไนท์จริงๆด้วยนะฮะโอเคนะ ลัคนาราศีกรกฎครึ่งเดือนหลังมิถุนายนเป็นครึ่งเดือนหลังที่ดาวอยู่ในเรือนวินาศ อยู่ในเรือนวินาศ3ดวงมีอาทิตย์มีพฤหัสมีพุธ ชาวลัคนาราศีกรกฎจะวุ่นวายวุ่นวืออยู่กับเรื่องของการเงินอยู่กับเรื่องของรายจ่ายในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน มีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางเข้ามาตลอด นะฮะ รายจ่ายของตัวเองรายจ่ายของผู้ใหญ่เกี่ยวกับสุขภาพอะไรต่างๆก็มีเกณฑ์อยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นครึ่งเดือนหลังที่นะมีความรู้สึกไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร รู้สึกอยากจะปลีกตัวออกมาห่างๆผู้คน เหนื่อยๆเซ็งๆในขณะที่งานก็ยังเยอะอยู่ นะฮะงานก็ยังเยอะอยู่มันก็ต้องทำ แต่ก็ไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับใครมีความรู้สึกว่าเสร็จงานแล้วกูอยากกลับบ้านเลยหรือ ไม่อยากจะจอยกับใครเท่าไหร่มีความรู้สึกเหมือนกับมัน เอื่อมๆคนรอบข้าง ฉะนั้นครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนหลังมิถุนายน 2568 เป็นครึ่งเดือนหลังที่ต้องพยายามจูนตัวเองนิดหนึ่ง เพราะหน้าที่การงานไม่ได้ลดลงเลยแถมหน้าที่การงานเยอะด้วยแล้วมันก็ต้องจอยกับคนแต่เราขี้เกียจจอยกับคน เราอยากจะอยู่เงียบๆนิ่งๆนะฮะ นี่คือชาวกรกฎ ไม่ค่อยอยากจะสื่อสารกับใครอยากจะสบายๆชิลๆนะฮะไปไหนไปไหนก็อยากจะไปแม่งคนเดียวไม่ค่อยอยากวุ่นวายกับใครมาก นะฮะอยู่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงเก้งกระรอกกวางละมั่งอะไรของคุณไปนั่นแหละไม่อยากจะวุ่นวายกับใคร นี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎนะ เพราะหงุดหงิดเรื่องเงินรายจ่ายมันจุกจิกเยอะแยะมักจะมีเรื่องวุ่นๆเรื่องการเงินเข้ามาในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน 2568 เนี่ย ดูให้ดีก็แล้วกัน ส่วนนะครับในเรื่องของงาน ผมบอกไปแล้วว่ามีภาระให้รับผิดชอบหลายอย่างบางอย่างเราก็จำเป็นต้องทำต้องจอยกับคน อีกใจหนึ่งก็ไม่อยากวุ่นวายมันชักเขย่ออยู่แบบนี้ทำให้ก็หงุดหงิดกับมันไม่น้อยเหมือนกัน นะ ส่วนในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกรกฎ ไม่ว่าคุณจะอยากอยู่นิ่งๆไม่อยากวุ่นวายกับใคร อยากจะชิลๆนะฮะไม่รู้จะ introvert extrovert อะไรก็แล้วแต่คุณเถอะ แต่ว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องพยายามจอยกับคู่บ้าง คู่ของคุณจะมีความรู้สึกเหมือนถูกละเลย คู่ของคุณจะมีความรู้สึกเหมือนคุณเองนั้นไม่ค่อยเอาใจใส่หรือเขาไม่ค่อยเข้าใจในตัวเรา มันก็ทำให้จุกจิกน้อยใจได้ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ นะครับส่วนคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่จะมีคนที่อายุต่างกว่าหลายปีมากเข้ามาถูกอกถูกใจกันก็ไปดูให้ดีก็แล้วกัน นะครับ นะนี่คือชาวลัคนาราศีกรกฎครึ่งเดือนหลังมิถุนายน นะครับนะลัคนาราศีกรกฎครึ่งเดือนหลังมิถุนายน ถัดจากชาวลัคนาราศีกรกฎ ต้นธาตุน้ำก็มาถึงชาวลัคนาราศีพิจิกกลางธาตุน้ำนะครับ ลัคนาราศีพิจิก นะฮะคุณนะครับครึ่งเดือนหลัง นะฮะ ครึ่งเดือนหลังมิถุนายนนะฮะ2568นะชาวลัคนาราศี พิจิกกลางธาตุน้ำ นะครับต้องถือได้ว่า เป็นช่วงนะฮะจังหวะที่คุณ ครึ่งเดือนหลังนั้นมีความปริวิตกในเรื่องของการเงิน จิตใจไม่ค่อยสบายไม่ค่อยปลอดโปร่งในเรื่องการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่มรณะไง มันจะสบายใจมังเงกที่ไหนเล่ามันก็ต้องหงุดหงิดไม่สบายใจละถูกแล้ว แต่ก็ไปอยู่กับดาวคู่มิตรถึงแม้ว่าอยู่มรณะแต่ก็อยู่กับดาวคู่มิตรนะ คุณจะหมุนเงิน นะครับหมุนเงินแต่หมุนทัน แต่หมุน นะฮะจะหมุนเงินแต่หมุนทันแต่หมุน นะไม่น่าแปลกใจหรอกเพราะว่าทั้งดาวลาภและดาวการเงินโคตรแม่งไปอยู่ในเรือนมรณะหมดเลย นะทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนลาภไปอยู่ในเรือนมรณะหมดเลย แต่ยังโชคดีที่มันมีดาวอาทิตย์เป็นราชาโชคเข้ามาค้ำอยู่แต่ก็ไปอยู่ในเรือนมรณะเหมือนกัน จะจุกจิกใจเรื่องการหมุนเงินจิตตกเรื่องเงินรายจ่ายเยอะ นะฮะ วินัยในเรื่องการเงินไม่ค่อยดีนัก ทำให้เราเองไม่ค่อยแฮปปี้ในเรื่องการเงิน นะ อ๋อคุณเอกทำเอกสารนะฮะมาตามมาจากบ้านแดงสวัสดีนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยครึ่งเดือนแรกเนี่ยวางแผนเรื่องเงินดีๆนะไม่ฉะนั้นแล้วครึ่งเดือนหลังเนี่ยมึงเอ้ย นะฮะ บริหารเงินไม่ดีครึ่งเดือนหลังเนี่ยแม่งได้แย่งข้าวหมาแย่งข้าวแมวกินแดกแน่ๆดูให้ดีก็แล้วกันนะครับเพราะว่าดาวมันเดินไปอยู่มรณะหมดเลยเนี่ยทั้งดาวการเงินทั้งดาวลาภเนี่ย นะดียังมีอาทิตย์เข้ามาร่วมอีกดวงโชคดีชิบหายยังมีดาวอาทิตย์มาช่วยในช่วงกลางเดือน ไม่ฉะนั้นแล้วละแม่งครึ่งเดือนหลังนะคุณเอ้ย ไม่อยากจะเซด การเงินการทองเนี่ย หมุนไม่ทันเนี่ยระวังคนมาหยิบยืมด้วยคนที่การเงินคล่องอยู่ก็โชคดีไปแต่ก็ระวังจะมีคนมาทำให้ยุ่งให้วุ่นวายเรื่องการเงินนะ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ดูให้ดีดูให้รอบคอบกันแล้วกันนะครับนะชาวลัคนาราศี พิจิกนะ ครึ่งเดือนหลังมิถุนายน 2568ดูให้ดีก็แล้วกันเพราะดาวมันเดินแบบเนี้ยผม ไม่รู้จะพูดยังไง ดาวไปอยู่ในเรือนมรณะตั้ง3ดวงโคตรแม่งเดินไปได้ทั้ง3ดวงไอ้ห่า นี่แหละหมุนเงินน่ะ นะพิจิกนะ ส่วนในเรื่องความรักช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ดาวเจ้าเรือนความรักมันโคจรอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกอุจจาภิมุขแต่ก็อยู่ในเรือนอาริแล้วก็เป็นประ เบื่อเบื่อเหงาเหงาเซ็งเซ็งบ้างรักดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็ไม่ได้อยากจะไปอะไรกับมันมากนักเพราะมัวแต่กังวลเรื่องเงินเรื่องทำมาหาแดกอยู่นี่ไงเรา ก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่าเว้ย เดี๋ยวแม่งจะจุกจิกหลายเรื่องก็พยายามไปโฟกัสในเรื่องการเงินก่อนนะ นะครับ ถัดจากชาวลัคนาราศีพิจิกก็มาถึงชาวลัคนาราศีสุดท้ายปลายธาตุน้ำนั่นคือชาวลัคนาราศีมีน ลัคนาราศีมีน นะครึ่งเดือนหลัง มิถุนายน 2568 ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่ 4 พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเป็นไงชื่อเพราะไหม พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยเป็นปทุมเกณฑ์ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองด้วยแล้วก็ไปเป็นตำแหน่งที่เขาดีอยู่กับดาวคู่มิตรด้วยอยู่กับดาวอาทิตย์ราชาโชคอาทิตย์ย้ายช่วงกลางๆเดือนมิถุนายนนะแล้วก็อยู่กับดาวพุธเกษตราธิบดีด้วย โทษดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนความรักพูดกลับกันโทษทีนะ มีปัญหาอะไรป่ะ <laughs> โอเค นะ ชาวลัคนาราศีมีนครึ่งเดือนหลังมิถุนายน 2568 ถือได้ว่าเป็นครึ่งเดือนหลังที่ชะตาชีวิตจะมีความสำเร็จ ในเรื่องของงาน ในเรื่องของสิ่งที่รับผิดชอบอยู่มีข่าวดีในเรื่องของงาน ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานเจ้านายลูกค้าผู้ร่วมงานไว้ใจ งานอาจจะเยอะจะแยะอยู่บ้างแต่ทำได้สำเร็จสำฤทธิ์ผลได้อย่างใจปรารถนา นะฮะรู้จักเปล่าร้านตามใจปรารถนาอร่อยนะ ร้านของหม่อมถนัดแดกอ่ะ อยู่ตรงนวมินทร์เนี่ยอร่อยนะหมูหันอร่อยมาก <laughs> นะครับ นะฮะจะสำเร็จได้ตามใจปรารถนา แล้วก็ชาวลัคนาราศีมีน นะครับ การเงินการทองก็ดูแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะหาได้ดีแต่รายจ่ายก็เยอะ control รายรับรายจ่ายให้ดีก็แล้วกันดาวการเงินไปอยู่ในเรือนของคู่ศัตรูเล็งกับราหู ระวังมิจฉาชีพด้วยนะเตือนไว้ก่อน นะครับอย่าไปให้ใครหยิบยืมเงินยืมทองเสียหายนะเสียหายจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น อย่าได้ทะลึ่งไปให้ใครหยิบยืมอะไรเด็ดขาด นะครับแล้วก็อย่าไปไว้ใจใครในเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์ครึ่งเดือนหลังถ้ามีการเจรจาใดๆในเรื่องการเงินเรื่องผลประโยชน์ขอให้ดูให้ดีขอให้ดูอย่างรอบคอบ ขอให้ดูให้ดีขอให้ดูอย่างรอบคอบนะครับต้องติงและเตือนกันไว้ก่อนเดี๋ยวคุณจะเผลอ นะ เพราะมันจะมีคนเข้ามาวุ่นวายในเรื่องการเงินหรือมาเอาเปรียบคุณในเรื่องการเงินเนี่ยตรงนี้แหละเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ดาวศุกร์มันก็ยังครองอยู่ในเรือนการเงินของคุณ และดาวศุกร์แม่งก็มาจากเรือนมรณะด้วยมันจะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนเรื่องเงินมาให้คุณเฉพาะใช้จ่ายของคุณในครอบครัวไม่เป็นไรหรอก แต่มันจะมีจากคนอื่นนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เนี่ยต้องดูให้ดีตรงนี้แหละนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนะ ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนที่ยังโสดอยู่นะครับดาวเจ้าเรือนตัวเองไปอยู่กับดาวปัตตนิเป็นเกษตราธิบดีนะครับคนที่ยังโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจ มีโอกาสจะมีคนมาชอบพอมีโอกาสจะมีคนมาทำความรู้จักอยากจะสานความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม ก็เป็นอะไรที่คุณมีความแฮปปี้อยู่ไม่น้อยส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วใครที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้คุยกันไม่เข้าใจคุยกันแล้วจูนกันไม่รู้เรื่องก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น ความรักดูเหมือนจะแฮปปี้ขึ้นเพราะดาวมันสัมพันธ์กันในทางที่ดี ในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน 2568 นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ถ้าไม่บอกก็คงเหมือนกับผมลืมไปนะไม่ได้ต้องบอกชาวลัคนาราศีมีน นะครับดาวเสาร์ที่ทับลัคนาของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังใครจะติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของที่ ใจ และดาวเจ้าตัวก็ไปอยู่ในเรือนพันธุเป็นปทุมเกณฑ์ด้วยจะมีความสำเร็จได้ดังใจนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขกับไลฟ์สดนะครับดวงวาไรตี้จากซินแสหมิง ทั้งทางบ้านสีแดงแล้วก็ทาง TikTok นะครับขอให้โชคดีเงินทองไหลมาเทมานะนี่ผมไปหาอะไรทานแล้วนะครับโชคดีมีความสุขนะ สวัสดีครับ